กองทุนเปิด Tisco China Star Plus TCHStarp ประเภท Greater China Equity ค่ะ ไปดูกันที่ภาพ ทรี ดี Diagram นะคะ กองนี้ก็อยู่ในระดับปานกลางค่ะ ไม่น้อยจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เยอะ ไปดูที่ผลตอบแทนในอดีตนะคะ ถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ย จะยังแดงอยู่ในช่วงนี้เนาะ จีนก็หนักหน่วงเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นย้อนหลังไกลๆหน่อย สาม เดือนเป็นต้นไปนะคะ หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปีเนี่ย เขาก็ยังเป็นบวก บวกเยอะด้วย อยู่ในเกณฑ์ดีและดีมากค่ะ มาดูกันที่ข้อมูลกองทุนกันนะคะ เป็นของบลจ. Tisco ค่ะ ประเภทกองก็เหมือนข้างหน้าเลย Greater China Equity ค่าความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก เป็นกองทุนรวมตราสารทุนค่ะ กองนี้ไม่มี Feeder Fund นะคะ นโยบายค่าเงินเนี่ย การป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ จะป้องกันแค่บางส่วนเท่านั้น ไม่ได้ป้องกันทั้งหมดนะคะ นโยบายการจ่ายปันผล กองนี้ไม่จ่ายเนาะ มีค่าธรรมเนียมในการขายค่ะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมในการรับซื้อคืนปัจจุบันยังไม่เรียกเก็บนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายกองทุนรวมทั้งปีอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถเริ่มต้นลงทุนได้นะคะ ขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน บาท วันที่จดทะเบียนกองทุน ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ มูลค่ากองทุนอยู่ที่ สี่ร้อย ล้านบาทโดยประมาณค่ะ ไปต่อกันที่หนังสือชี้ชวนกันค่ะ ข้อมูลณวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองทุนเปิด Tisco China Star Plus นะคะ กองทุนตราสารทุนที่เน้นลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่างประเทศค่ะ คุณกำลังจะลงทุนอะไรนะคะ กองนี้เขาบอกว่ากำลังจะลงทุนในกองทุนตราสารทุนต่างประเทศ หรือที่เป็นกองทุน อี ที เอฟ ค่ะ เป็นตราสารทุนของต่างประเทศเช่นเดียวกัน โดยที่มีนโยบายลงทุนในตราสารทุนของบริษัทที่จดทะเบียนจัดตั้งในประเทศจีน หรือที่มีการดำเนินธุรกิจในจีนเท่านั้นนะคะ โดยเขาจะมีกลยุทธ์ในการบริหารจัดการการลงทุนค่ะ เป็นแบบ Active Management นะคะ ก็คือมุ่งหวังให้ผลประกอบการเนี่ยสูงกว่าค่าดัชนีชี้วัดนั่นเอง กองนี้เหมาะสำหรับใครหนึ่งเลย เหมาะกับผู้ลงทุนที่ต้องการกระจายความเสี่ยง ไม่ใช่สิกระจายการลงทุนไปต่างประเทศนะคะ และสองเป็นผู้ลงทุนที่สามารถรับความผันผวนทางด้านราคาของกองทุนรวมในต่างประเทศได้ หรือ รับความผันผวนของราคาใน อี ที เอฟ ได้นะคะ สาม ผู้ที่สามารถลงทุนในระยะกลางถึงระยะยาวได้ และ สี่ เป็นผู้ลงทุนที่มีความเข้าใจ และสามารถรับความเสี่ยงของการลงทุนในต่างประเทศได้ และกองนี้นะคะก็ไม่เหมาะกับผู้ลงทุนที่เน้นการได้รับผลตอบแทนที่แน่นอน หรือคาดว่าเงินต้นจะอยู่ครบนั่นเอง ถัดมานะคะก็จะเป็นแผนภาพแสดงตำแหน่งความเสี่ยงของกองทุนรวม กองนี้อยู่ที่ระดับ หก นะคะ เสี่ยงสูง หน้าต่อมาจะเป็นปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญค่ะ เรื่องแรกนะคะจะเป็นความผันผวนของผลการดำเนินงาน กองนี้จะอยู่ที่ สิบห้าถึ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างไปทางสูงเหมือนกันนะคะ กองทุนนี้มีการกระจุกตัวในผู้ออกตราสารรวมอยู่ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็เรียกได้ว่าต่ำสุดเลยนะคะ ค่อนข้างเสี่ยงน้อย ถัดมาค่ะ การลงทุนกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรม กองนี้ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต่ำสุดเหมือนกัน ถือว่าโอเค การลงทุนกระจุกตัวรายประเทศรวมนะคะ ก็มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสูงสุดเลยนะคะ และสุดท้ายการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ก็ในนี้เขาจะบอกว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน เอ๊ะ ยังไงไม่เหมือนกับข้างนอก ต่อไปนะคะจะเป็นสัดส่วนของประเภททรัพย์สินที่ลงทุนอย่างกองนี้ก็จะมีทั้งหมด หก ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยที่มากสุดจะเป็นกองทุนล้วนเลย จะเป็น อี ที เอฟ ด้วย แล้วก็เป็นกองทุนตราสารทุนนะคะ สี่ ก็จะเป็นทรัพย์สินอื่น ห้า คือหนี้สินอื่น และ หก เป็นพวกเงินฝากธนาคาร ส่วนรายชื่อทรัพย์สินที่ลงทุนสูงสุด ห้า อันดับแรกนะคะ แต่ในนี้มีเพียง สาม อันดับเท่านั้น ก็คือเป็นหน่วยลงทุนที่อยู่ในสัดส่วนของด้านบนนะคะ สาม กองนี้จะมีชื่อว่า ยู บี เอส Equity Fund China Opportunity นะคะ อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ สอง คือ เก้าสิบเอ็ด จี เอส เอฟ All China สาม เจ พี Morgan นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และทั้ง สาม กองนี้เนี่ย เราก็จะไปดูกันว่าเขาลงทุนในทรัพย์สินอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนนะคะว่า สาม กองเนี้ยเขาลงทุนในหมวดอุตสาหกรรมค่อนข้างจะคล้ายกันมาก อย่างอันดับหนึ่งที่ถือสูงสุดของแต่ละกองนะคะ จะเป็นอุปโภคบริโภคทั้ง สาม กองเลย อย่างอันดับสองของกองแรกเนี่ย ก็จะเป็นการเงินของกองที่สองจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรม ของกองที่สามจะเป็นหุ้นพวกเทคค่ะ เทคโนโลยี อันดับสามของกองแรกกับกองที่สามก็เหมือนกัน จะเป็นในเรื่องของ Communication Service และในสามกองนี้นะคะ จะมีหุ้นที่เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยอยู่สามตัวคือ Tencent Alibaba แล้วก็ Ping An Insurance ค่ะ เป็นประกันชีวิตนะคะ แล้วก็จะมีคล้ายกันบ้างในเรื่องของแบงก์เนี่ยธนาคารอาจจะไม่เหมือนเป๊ะอย่างกองแรกกับกองที่สามก็จะเหมือนกันนะคะ คือเขาจะลงใน China Merchant Bank อย่างกองที่สองเนี่ยเขาจะลงใน China Construction Bank ค่ะ ก็จะต่างกันนิดหน่อยแต่โดยรวมค่อนข้างคล้ายคลึงกันมากๆในสามถัดมาจะเป็นเรื่องของผลการดำเนินงานในอดีตค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเป็น หก ปีเนาะ ใน หก ปีเนี่ยจะมี สาม ปีที่ผลการดำเนินงานเป็นบวก และมี สาม ปีที่ติดลบ ในปีที่เป็นบวกเนี่ยก็จะมีทั้งบวกมากกว่า แล้วก็บวกน้อยกว่าค่า benchmark นะคะ แต่ในส่วนที่ติดลบเนี่ยเขาจะสามารถทำได้ดีกว่า คือเขาติดลบน้อยกว่าค่า benchmark ทุกครั้งเลย และกองนี้นะคะเคยขาดทุนสูงสุดอยู่ที่ลบ สามสิบ สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และนี่คือกองทุนเปิด Tisco China Star Plus TCHStarp สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สอง Money Share สวัสดีค่ะ